พามาไหว้ศพแม่ค่ะ ดูบรรยากาศ วันนี้อากาศดี สิบแปดองศา <laughs> ไปทิ้งขยะ อากาศดีนะทุกคน คนก็ไม่มีดอก ดีกว่าพากันอยู่บ้านเฉยๆค่ะ Siehst du? อากาศดีดีนะ นู่นให้ดูแดด เห็นแดดกันบ่ไปดูบรรยากาศข้างหน้ากัน มาเดินเล่นก็โอเคอยู่ค่ะ บรรยากาศดี ดีก็อยู่บ้านเนาะ เสียงนกเสียงกา สุสานนี่เป็นสุสานใหญ่ที่สุดใน ในออสเตรียเลยนะแฟนว่า เออพระเอกว่า มีสุสานคนดัง จะอยู่อีกฝั่งนึงค่ะ ฝั่งไปทางนู้นดอกไม้ เดี๋ยวจะพาไปเล่นบ้านสวนอีกแล้ววันนี้ พอดีวันหยุดก็พอดีอากาศดีด้วยประจวบเหมาะกัน ได้ไปนั่งเล่นตากแดด Es gibt schon Blumen. Wie heißt diese Blumen? So wie Sakura.
เนี่ยทุกคนต้นไม้มีดอก มีอันนี้มีต้น ต้นนี่แหละค่ะมีดอกก่อนเขาแล้วก็ งามงามเหมือนซากุระเลยอ่ะ ให้ดูใกล้ๆสวยมากเลยอ่ะ เห็นตัวเองอยู่ในอยู่กระดอกไม้ นู่นค่ะมีตั้งหลายต้นนู่น ยาวไปนู่นเลยสวยมาก โอเคแล้วค่ะไปบ้านสวนกัน มาดูบรรยากาศสุสานนิดหน่อย ไปค่ะเจอกันบ้านสวน นี่ค่ะพามาดู สุสานของชาวพุทธใครที่นับถือศาสนาพุทธ นี่ค่ะเป็น พระเอกพามาดู นะไม่คิดนะ เก็บมา อาบแดด Unkraut rausnehmen
Zum Beispiel.
นี่เขาจะเอานี่เขาซื้อมา ดอกไม้ค่ะ ยังบ่มีดอก แต่ว่า ดอกไอเนี้ยทนทน ทนหนาวทนแล้ง พระเอกชอบทำสวน นี่รถเขา รถจักรยานเขา แค่เนี้ย we we costed we say Fahrräder
Was?
wie viel kostet
Diese Person glauben nicht, das Bist du narrisch?
โชว์โชว์เขาโชว์รถ
Muss man putzen jetzt mal zuerst.
ราคาได้ สี่พันสามร้อย ยูโร
Ja, das muss man alles wegmachen jetzt. Und das ist ja nicht.
อาบแดดต่อ ทำงานก็ทำไป